สำหรับใครก็ตามนะครับ ที่อยากได้เวลาเรากดตัวอักษรแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ มีแสงแบบนี้ มีสีสวยๆแบบนี้นะครับ ทำยังไงไปดูกันเลย ขั้นแรกให้เราเข้าไปที่ Play Store ดาวน์โหลดแอป GOODLOCK ขึ้นมา แอปจะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ ดาวน์โหลดได้เลย เมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็กดเข้าแอป ในตัวแอปจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆ ให้เราเลือกนะครับ จะมีตัวปลั๊กอินสารพัดเลย ให้เราไปที่ตัวของ Key Cafe กดดาวน์โหลด รอดาวน์โหลดเสร็จ แล้วก็กด Start ได้เลย จากนั้นก็รอสักครู่ ให้เราไปที่ Style Your Own Keyboard แล้วก็อยากได้สไตล์ไหนก็เลือกได้เลย อันนี้จะเป็นสีสไตล์ทั่วไปประมาณนี้ครับ เลือกเอฟเฟกต์ก็จะมีสารพัดเอฟเฟกต์ สารพัดสีให้เราเลือกเลย ในที่นี้ผมเลือกเป็นสีนี้นะครับ ก็กด Done ไป แล้วก็ตัวเอฟเฟกต์ก็มีสารพัด อยากได้แบบไหนก็เลือกได้เลย สมมติผมเลือกเป็นแบบนี้ สีเอาเป็นอันนี้ดีกว่า แบบนี้ แล้วก็จะมีตัวเสียงด้วยนะครับ แล้วแต่เราเลย ก็ทำ setting เสร็จแล้วก็แค่กดออก แล้วก็ลองไปพิมพ์ได้เลย นี่ครับ เอฟเฟกต์ก็เปลี่ยนละ เป็นลายเท้าลงมาละ เสร็จละ แค่นี้ละ